สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเทรนด์เทรนด์หนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อประมาณสักปี 2 ปีที่แล้วเนาะโด่งดังมากๆเลยนะครับผมกับกลุ่มโยกย้ายส่ายสะโพกนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่แบบมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการย้ายประเทศกันนั่นเองถูกไหมแบบมีเทรนด์หนึ่งเนี่ยที่แบบโอ้โหเราอยากจะย้ายออกจากประเทศไทยนะไปอยู่ประเทศอื่น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางแล้วกันนะครับว่าทุกประเทศเนี่ยมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับผมบางประเทศเนี่ยอาจจะข้อเสียเยอะหน่อย ข้อดีน้อยหน่อย หรือบางประเทศอาจจะข้อดีเยอะหน่อย ข้อเสียน้อยหน่อย หรือบางประเทศอาจจะพอๆกันนะครับผมมันก็มีอยู่หลากหลายปัจจัยนะครับ บางประเทศเนี่ยอาจจะแพงแต่คุณภาพชีวิตก็ดีเฮ้ยบางที่เนี่ยอาจจะมีเงินหน่อยแต่คุณภาพชีวิตโคตรดีเลย แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ยคุณภาพชีวิตคุณอาจจะไม่ดีถูกไหมคือมันเป็นแบบนี้ได้มันไม่ได้ว่ามันต้องตายตัวว่าที่นี่คือดีที่นี่คือไม่ดีนะครับแล้วมันจะมีสำนวนหนึ่งที่เขาพูดกันมาเนี่ยในแบบทั้งฝรั่งแล้วก็ในไทยเลยสำนวนฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า the grass is always greener on the other side ก็คือเฮ้ยหญ้าที่แบบอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยมันมักจะเขียวขจีกว่าบ้านเราเสมอเลยนะครับผมก็คือที่อื่นนะมันมักจะดีกว่าบ้านเราเสมอ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเห็นแต่ด้านดีๆของเขานะครับแน่นอนแหละในไทยเนี่ยนะครับผมถามว่ามีข้อเสียไหมยอมรับตรงๆว่ามี แต่ข้อดีมีไหมก็มีเหมือนกัน อย่างในการจัดอันดับของ expat อย่างเงี้ย expat คือคนที่มาทำงานแบบเอ้ยฟรีแลนซ์หรือว่าอาจจะไม่ต้องอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับผมก็นิยมมาไทยกันไทยเนี่ยติดอันดับโลกเลย คือไทยเนี่ยข้อดีของมันก็คือ 1 อาหารเนี่ยหาง่ายนะครับผมมีกินตลอดอาหารอร่อยนะครับผมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยหลาย ๆ ประเทศเนี่ยไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็อย่างแบบเซเว่นอย่างเงี้ยหลาย ๆ ประเทศที่เคยไปมาบางประเทศไม่มีไมโครเวฟให้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของไทยราคาถูกแล้วก็อาหารเข้าถึงง่าย แล้วก็รวมไปถึงค่าที่พักอะไรต่างๆเนี่ยก็ถูก แต่ตรงนี้เองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำถูกไหมถ้าเราได้เงินเดือนน้อยเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตที่ดีอย่างที่มันควรจะเป็นได้ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ไทยเนี่ยอันนี้เห็นตรงๆเลยว่า 1 ถ้าเงินน้อยเนี่ยนะครับผมได้เงินค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอาจจะมีชีวิตที่รัดกุมซะหน่อยแต่ถ้ามีเงินเยอะกว่านั้นเนี่ยมีเงินแบบค่อนข้างจะเยอะเลยอะไทยนี่หลายๆคนบอกเลยว่าเหมือนสวรรค์เลยเคยเห็นชาวต่างชาติมาทำคลิปอยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าโอ้อยู่กรุงเทพสบายมากนึกว่าอยู่สวรรค์เลยแค่เงินเดือน 300,000 ต่อเดือนเท่านั้นเองผมก็แบบโอ้โหเย้ยกูไม่ได้เงินเดือน 300,000 เหมือนมึงนี่หว่าแต่แบบก็เข้าใจได้ในมุมของเขานะครับอันนี้ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับประเทศของเราด้วยก็คือประเทศของเราเนี่ยบริการค่อนข้างครบครันแล้วก็ราคาไม่แพงครับข้อเสียอาจจะเป็นอากาศร้อนแล้วก็ pollution เนาะแบบพวกทางอากาศที่คุณภาพอาจจะมีช่วงที่แย่บ้างหรือว่ากลางๆดีบ้างแต่แบบโดยรวมเนี่ยก็จะมีช่วงแย่ๆผ่านฝุ่น PM 2.5 อันนี้เป็นปัญหาของไทยแต่ไทยเองโอเคตอนนี้เราเห็นปัญหากันไปแล้วว่า 1 ถ้ารายได้น้อยเนี่ยอาจจะกินอยู่ลำบากแล้วก็ คุณภาพทางอากาศเนี่ยอาจจะไม่ดี แต่ข้อดีอาจจะมีเรื่องสาธารณสุขนะครับผมที่อาจจะไม่ได้แบบ top ของโลกที่แบบว่าเฮ้ยทุกคนรักษาฟรีดีหมด คือไทยเนี่ยคนเยอะนะครับผมก็เลยทำให้การรักษาเนี่ยอาจจะต้องรออยู่บ้างนะถ้าเทียบกับหลายๆประเทศบนโลกเนี่ยไทยถือว่าดีมากๆเลย การเข้าถึงร้านขายยาอย่างเงี้ยเภสัชอะเข้าถึงได้ง่ายมาก หลายๆประเทศเข้าถึงได้ยากสุดๆเลยนะครับอันเนี้ยพูดกันแบบตรงๆเลยว่าไทยมีข้อดีด้านสาธารณสุขด้วยเหมือนกัน ไทยถือว่าจัดการได้ดีมากๆ หลายๆคนอาจจะบอกว่าไทยเนี่ยห่วย แต่เนี่ยถ้านี่เรียกห่วยอะทั่วโลกเขาโคตรห่วยกันหมดแล้วนะครับ คือแบบว่ามีประเทศที่ดีกว่าไทยไหมมันมีแหละ แต่ไทยเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันด้านการรักษาพยาบาลนะครับ โอเค อันนี้ข้อดีของไทยแล้วก็ข้อเสียของไทย ซึ่งเรารีวิวกันแบบตรงๆเลย แต่อันนี้ก็บอกก่อนว่าเราก็รีวิวกันแบบคร่าวๆเนาะในการปัจจัยกินอยู่ทั่วไปจริงๆ มันอาจจะมีเรื่องที่ดีในมุมลึกกว่านั้น แล้วก็เรื่องที่แย่ที่มันฝังลึกในมุมลึกกว่านั้นอีกมากมายนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายธุรกิจเรื่องของนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งอันนี้พูดถึงคร่าวๆเร็วๆที่วัยรุ่นเนี่ยจะคิดกันดีกว่านะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมมาดูที่อื่นกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้เองเนี่ยมันก็มีเทรนด์ว่าอย่างคนยุโรปเนี่ยหลายๆคนอยากย้ายมาอเมริกาอยากย้ายมาออสเตรเลียถูกไหมแต่ในทางกลับกันเองเนี่ยล่าสุดนะครับผมวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยเขาดูจะไม่ค่อยอยากที่จะอยู่อเมริกากันแล้วเลยครับได้เกิดเทรนด์ย้ายประเทศในอเมริกาขึ้น แล้วก็คงงงแล้วทำไมคนอเมริกาต้องอยากย้ายประเทศ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอเมริกาเนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับผมแล้วทีนี้เองมันอาจจะมีหัวเมืองหลักๆอ่ะอยู่เยอะถูกไหมแต่ทีนี้เองคนที่ไม่ได้อยู่ในหัวเมืองหลักอ่ะเขาก็ต้องย้ายมาอยู่ในเมืองหลักเหมือนกัน อย่างแบบว่าคนที่ต้องการจะทำงานในวงการ comedy คาเฟ่ comedy อย่างเงี้ยจะต้องย้ายไปที่ไหนก็ต้องย้ายมาที่ LA นะครับผมมันเหมือนแบบอารมณ์ว่าศูนย์กลางมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่อื่นถามว่าเกิดได้ไหมอาจจะยากอาจจะเกิดได้แค่ในนิวยอร์กกับทาง LA ก็ต้องย้ายมาอยู่ แล้วค่าครองชีพใน LA เนี่ยแพงมากๆนะครับผมค่าครองชีพในนิวยอร์กอย่างเงี้ยแพงมากๆเลยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าหางานเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วนะงานดีๆนะครับผมแล้วก็ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย เพราะว่าถึงได้งานมาเนี่ยนะครับแต่ถ้าอยู่ในเมืองที่มันแพงมากๆเนี่ยค่าแรงอาจจะบอกว่าได้เยอะถูกไหมแต่จ่ายค่าเช่าจ่ายอะไรไปก็ลำบากนะครับผมรวมไปถึงภาษีที่สูงมากๆด้วย ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้คุณภาพชีวิตอาจจะตึงๆหน่อยหลายๆคนอาจจะมองว่าขอทำงานที่นี่แหละแต่ไม่ต้องอยู่ออฟฟิศได้ไหมย้ายไปอยู่ที่ที่มันถูกกว่า แต่เทรนด์ณตอนนี้เองเนี่ยกลายเป็นว่าคนอเมริกาเองในช่วงวัย 18-24 ปี แล้วก็รวมไปถึง 25-30 ปีเนี่ยอยากจะย้ายออกจากประเทศอเมริกาเป็นอย่างมากเลยนะครับผมรวมกันเนี่ยจากผลสำรวจใน 100% ของคนที่อยากย้ายออกจากประเทศนะครับมีมากกว่า 73% ที่เป็นคนในกลุ่มอายุนี้ก็คือ 18-24 คิดเป็น 35% แล้วก็ 25-34 ปีคิดเป็น 38% ไอ้ตรงเนี้ยมันมีนัยสำคัญยังไงนะครับผมมันก็คือคนวัยทำงานเนี่ยวัยที่ 25-34 ปีเนี่ยวัยกำลังสร้างตัวเลยถูกไหมเขารู้สึกว่าเขามองไม่เห็นอนาคตในอเมริกาเขาอยากจะย้ายออกไปที่อื่น ซึ่งเขามองว่ายุโรปเนี่ยเป็น destination ที่อยากไปมากๆ เพราะว่ายุโรปเองเนี่ยนะครับผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า อย่างหนึ่งแน่ๆเลยก็คือชั่วโมงการทำงานที่อาจจะผ่อนคลายยิ่งกว่านะครับตอนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้มาก่อนเพื่อนเลยถูกไหมวัฒนธรรมเอเชียก็จะทำงานกันหนักมากๆนะครับผมคือเรียกได้ว่าชั่วโมงทำงานเนี่ยแน่นสุดๆแถมยังมี OT อะไรเต็มไปหมดอเมริกาเนี่ยเริ่มตามมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่าสภาพการทำงานในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะเคร่งเครียดเป็นอย่างมากเลยซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคนยุโรปเนี่ยนะครับผมเขาทำงานกันแบบชิลๆทำงานคือทำงานพักคือพักนะครับคนอเมริกาก็เลยมองว่างั้นทำงานที่ยุโรปเนี่ยน่าจะเป็น choice ที่ดีกว่าคุณภาพชีวิตน่าจะดีกว่านะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมยังต้องการหาวัฒนธรรมใหม่ๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็มองว่ายุโรปเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเยอะมากๆนะครับผมไม่ได้ว่าต้องเป็นแบบอเมริกาที่มันเป็น melting pot เนาะเป็นการรวมกันของหลายวัฒนธรรมที่มันก็ดูจะสร้างเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัวเองไปแล้วเขาอาจจะเบื่อตรงนั้นแล้วไงก็โตมากับสิ่งนั้นเนี่ยเราก็อยากจะไปหาอะไรอื่นๆอยากไปหาอะไรใหม่ๆบ้างตรงนี้ก็เข้าใจได้แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยที่เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยอเมริกาเองเนี่ยมีปัญหานี้ด้วยเหรอคนเขากังวลเรื่องนี้กันด้วยเหรอนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยเองเนี่ยถามว่าในไทยเนี่ยถือว่าปลอดภัยไหมเอาจริงๆไทยก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งนะแต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นย่านด้วยซ้ำไปนะครับผมบางย่านเนี่ยก็ดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แต่หลายๆย่านเนี่ยผมก็มองว่าปลอดภัยคือในการใช้ชีวิตประจำวันของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไทยเนี่ยปลอดภัยดีอาจจะมีข้อเสียหน่อยตรงการใช้ท้องถนนของผู้คนละกันนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะเสี่ยงภัยหน่อยแบบว่าเดินกลางคืนเนี่ยเจอคนเมาแล้วขับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ทางอเมริกาเนี่ยนะครับผมเขามีประเด็นหนึ่งที่คนกลัวกันมากๆนั่นก็คือโดนยิงตายครับเพราะว่าคนอเมริกามีปืนเยอะมากนะครับผมแบบว่ามีเรื่องอะไรกันนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวยิงกันตายแล้วถูกไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่คนอเมริกาเนี่ยค่อนข้างกลัวเลยแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับผมก็มีเหตุกราดยิงเนี่ยเยอะขึ้นมากๆด้วยนอกจากนี้เองเนี่ยหากดู option ที่คนย้ายไปอย่างเงี้ยก็ดูมีคนจะย้ายไปที่สเปนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมสเปนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน destination ที่ค่าครองชีพถูกกว่าอเมริกาแล้วก็รวมไปถึงอากาศก็ดีนะครับก็ทำให้คนเนี่ยอยากย้ายกันไปแล้วก็คนอเมริกาเองอ่ะก็ใช้ภาษาสเปนกันเยอะด้วยถูกไหมนะครับก็มีคนย้ายไปสเปนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคนย้ายไปที่โปรตุเกสเนี่ยนะครับผมก็เยอะเหมือนกันนะครับโปรตุเกสอันนี้เองเนี่ยเป็นประเทศที่ผมอยากไปอยู่มากๆเลยเคยไปมาตอนเด็กๆรู้สึกว่าเป็นประเทศที่ดีมากๆเลยนะครับคือมันจะแบบมันไม่ได้เป็นเมืองที่วุ่นวายอย่างสเปนอย่างเงี้ยมาดริดเองก็ยังเป็นเมืองที่แบบเป็นวุ่นวายอะถูกไหมเป็นเหมือนเมืองศูนย์กลางอะแต่แบบผมรู้สึกว่าโปรตุเกสเขาจะเป็นแบบคน slow life แบบคนชิลๆนะครับอากาศก็ดีอาหารอร่อยอาหารนี่ถูกปากคนไทยด้วยนะเขากินหมูกินแบบมีขนมปังหน้าหมูสไลด์อะไรแบบนี้เป็นแบบเอ้ยอร่อยคือแบบรู้สึกว่าโปรตุเกสเนี่ยเข้ากับคนไทยมากอยากไปอยู่สุดๆเลยนะครับแล้วอย่างในสถิติของอเมริกาเองเนี่ยคนย้ายไปอยู่ในโปรตุเกสเพิ่มขึ้น3เท่าเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็กระจายไปตามแบบเยอรมนีฝรั่งเศสหรือว่ากลุ่มประเทศยุโรปเหนือนอร์ดิกอะไรพวกนี้เนาะเดนมาร์กฟินแลนด์ไอร์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนก็ แยกย้ายกันไปนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนหาวัฒนธรรมใหม่ๆนั่นแหละคืออเมริกาเขาก็เป็นวัฒนธรรมแบบหนึ่งอะแต่ยุโรปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ทำให้มีคนเนี่ยย้ายกันไปค่อนข้างเยอะอยู่เลยเหมือนกันนะครับผมก็เลยเป็นเทรนด์กันขึ้นมาว่าวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยอยากย้ายประเทศนะแล้วก็ถ้ามองคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยนะอเมริกานี่เทียบไม่ได้เลยนะครับกับพวกยุโรปเหนือโซนนอร์ดิกอย่างเงี้ยนะโอ้โหคุณภาพชีวิตนี่เขาดีมากเลยถึงภาษีจะแพงมากเนี่ย 40-50% นะคือทำงานมาเหมือนได้เงินแค่ครึ่งเดียวอะแต่แลกมาด้วยกับการศึกษาของลูกที่ดีถูกไหมแบบในฟินแลนด์อย่างเงี้ยโอ้โหโรงเรียนดีหมดไม่ต้องมาแบบแข่งกันว่าคนนี้ฉันจะต้องพาลูกเข้าโรงเรียนที่ดีทุกโรงเรียนดีเหมือนกันหมดแล้วก็รวมไปถึงสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆการแพทย์อะไรก็ดีหมดถ้าเทียบกับในอเมริกาอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่การแพทย์แพงมากๆครับแล้วคนเข้าถึงได้ยากมากเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยมองว่างั้นฉันขอไปอยู่ยุโรปดีกว่าก็เลยเป็นเทรนด์นี้ขึ้นมาแต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้เสมอเลยว่าคนยุโรปอาจจะอยากย้ายไปอเมริกาคนไทยอาจจะอยากย้ายไปอเมริกาคนยุโรปอาจจะอยากย้ายมาไทยคนอเมริกาอาจจะอยากย้ายไปยุโรปอาจจะย้ายมาออสเตรเลียอาจจะย้ายมาไทยบ้างอันนี้มันแล้วแต่คนเลยมันนานาจิตตังนะครับแต่ผมจะบอกเอาไว้เลยว่าทุกประเทศเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียแลกกันมาเสมอนะครับผมอย่างไทยเองเนี่ยก็มีข้อดีส่วนข้อเสียมีไหมยอมรับตรงๆว่ามีเหมือนกันเลยนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันสภาวะอากาศก็มีผลนะครับบางคนไม่ชอบอากาศหนาวบางคนไม่ชอบอากาศร้อนอะไรเนี่ยก็นานาจิตตังกันไปนะครับผมแต่ถ้าเอาประเทศที่แบบว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยเนี่ยว่าเป็นประเทศที่คุณภาพชีวิตสูงจริงๆเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นพวกยุโรปเหนือนั่นแหละเดนมาร์กสวีเดนไอร์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีพวกสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยนะครับแต่ประเทศเหล่านี้เองเนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยภาษีที่แพงมากๆแล้วก็ค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็ถ้ามีงานเนี่ยก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าไปแบบไม่มีงานเลยเนี่ยไปเสี่ยงโชคเอาเนี่ยชีวิตอาจจะลำบากหน่อยนะครับอันนี้ก็เตือนทุกคนกันเอาไว้นะครับผมก็แล้วแต่คนละกันตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นมุมมองส่วนตัวของตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะก็เอา Data มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาท กับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ